เรื่องต่อไปนั้น คนมีสัจจะวาจานี่เปิ้นฮ้องว่าคนดอยนะ เอ่อ คนดอยเนี่ยคนไทยเขาเนี่ยไปเนี่ยเออคนดอยจะมีสัจจะวาจา มาเดียวนี่คนดอยนี่ใครหู้เคียงไปละ เพราะคนไทยไปสอนวิธีการต่างๆแต่ก่อนดีใบดีบอดมาเดียวมันค่อยดีละแต่ก่อนนี่เปิ้นดีลงมีสองคนพากันไปเลื่อไม้เลื่อไม้กับห่อเข้าไปตัวแต่ก่อนเปิ้นไม้บ่เคียมยังมาเดียวทีนี้พอเลื่อไม้แล้วก็ ถึงเข้าตอนก็เตกินข้าว เตห่อเข้ามากินคนดอยบนกายมาลง <laughs> ก็สองคนกับปลากันห้องคนดอยมาลง ห่อข้าวสองห่อ ว่าสหายมากินข้าวมาเนี่ย คนมีสัจจะโลกถ้าห้องมือกินนะถ้าหมอห้องก็มือกิน นี่ยังก็จ้างเด้อนี่ สองคนกับปลากันงอมก็หัว <laughs> ห่อข้าวสองห่อคนสี่คนน่ะ ผู้มันไม่จะได้เหลียววกหรือวักพลาไปเลยลูกตบขันหน้าพลังหาใส่มันพอกินนี่บ้า <laughs> ว่าเยอะก็ไปจ้างว่า แถมเตื้องก็ไปทำละ ไปเข้าไปเข้ามาขึ้นดอยเนาะ ไปปะใส่ฮกอ่ะ เขานึกว่าฟานมาเกิดอ่ะ มันฮกเหี้ยนี่ว่ะ ปลากะหม้อแกงไปไปต้มท่า <laughs> ยำฮกกินจนพออิ่ม ยำเดียวมีคนดอยสองคนกำเสียมมีคนกำกระบอกอีกคน <laughs> กายมา <laughs> ถามสหายไปไหน นั้นมาฝังฮกเมียนะ <laughs> เมียมาเกิดแบบเนี้ยวะ <laughs> กองเป็นหูไปหกคนหักละอะไรละ <laughs> อันนี้บดีใบบดีเงามันต้องอู้ไผ่เนอะ <laughs> ก็เก็บเอาไว้อะนั่นถูกกลัวมันหายไปนะ กลัวเจี้ยมันนี่มันหายไปไอ้อย่างน่ะไอ้อย่างก็สวับกินสวับกินนึกจำไว้เนอะคำนี้นะ เกือของไม่ได้บรรทัด พอหน้าพอตากันหักเลาะเลาะเลาะ เดี๋ยวเจ๊หกฟานสักกำ <laughs> เออมันสอนตัว มันสอนตัว เนี่ยเปิ้นห้องกันอย่างงอมก็ใส่งอมก็ใส่ให้ระวังเด้อ <laughs>